จากความสวยงามของเชียงของสู่ใยใจ๋ Fashion Item ที่อยาก connect กับคุณ ให้คุณได้เป็นเจ้าของในแบบที่คุณชอบ ไม่แค่นั้น เพราะเป็นกระเป๋าที่มากกว่าสวยงาม เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความ original ตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงกระบวนการผลิต เข้าถึงกับธรรมชาติที่เชียงของที่เป็นแรงบันดาลใจในแต่ละ Collection รู้จักกับวัฒนธรรม ภูมิปัญญาลายทอผ้าที่ดูเรียบง่าย แต่ซับซ้อน ถูกส่งต่อมารุ่นสู่รุ่น ชื่นชมกับความประณีต การตัดเย็บที่เก็บทุกรายละเอียด ได้ผูกพันกับแม่หญิงที่เชียงของ เพราะทุกขั้นตอนทุกเรื่องราวจะถูกเล่าผ่านแม่หญิงให้คุณ คุณจะไม่ได้แค่กระเป๋าหนึ่งใบ ใยใจ๋จะเชื่อมคุณไปสู่ความภูมิใจของชาวเชียงของ จังหวัดเชียงราย กรุงไทยชวนคุณร่วมสานสายใยกับชุมชนเชียงของ จังหวัดเชียงราย สนับสนุนชุมชนได้ทุก Collection ผ่านทางแฟนเพจใยใจ๋ กรุงไทยร่วมพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน กรุงไทยรักชุมชน.